สวัสดีครับผมฟองจากช่องฟองรีวิวของนะครับผม ก็มีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผม ผม ได้ทำการ เลื่อน อ่าเขาเรียกอะไรเล่นเฟซไปนะครับเล่นเฟซไปสักพักหนึ่งก็เลื่อนไปเจอร้านในเพจเพจหนึ่งนะครับซึ่งเป็นร้านขายกางเกงยีนนะครับ ร้านเขาก็มีคนมาติดตามเยอะนะครับเป็นเพจซึ่ง ผมก็เลยได้เข้าไปดูนะครับไปดูไปอ่านรีวิวว่า ว่ากางเกงมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยได้ลอง สั่งมาดูนะครับ ก็ผมสั่งไปเป็นกางเกงยีนสีดำนะครับผม ดำลายสีเทาอ่อนนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ไปแกะดูกันเลยนะครับ
Five minutes later.
ครับผมพอแกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีเขามีโซ่ให้ด้วยนะครับ ตัวกางเกงก็มีความยาวประมาณนี้ สีสวยนะครับกางเกงสีสวย ก็จะมีโซ่ให้ด้วยนะครับโซ่ของ เท่ดีผมว่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้สั่งเป็น เอวไซส์ สามสิบนะครับ เป็นยีนของประเทศไทยนะครับ แบรนด์ไทยนะครับผม ยี่ห้อ D ดี เอ็น เอส เค ก็จะเป็นอย่างนี้เลย หน้าตากางเกงยีน สีเทา หน้าสีเทาอ่อน เนื้อผ้าเขาบอกเป็นยีนยืดนะครับ ยืดยืดได้นะครับ เป็นเดฟสกินนะครับผม ใส่ก็เข้ารูปได้เลยนะครับ ข้าง ข้างหลังก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กระเป๋า สองข้าง เขาบอกว่า ซักด้วยเครื่องซักผ้าที่อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับผม ห้ามใช้น้ำยาฟอกขาวรีดด้วยอุณหภูมิต่ำนะครับ ซักแห้งได้ เขาบอกว่ากางเกงตัวนี้ซักครั้งแรกสีก็จะตกนะครับผม เขาบอกตก ครั้งแรกที่ซัก เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผม
Thousand years later.
ผมก็ได้ทำการสวมใส่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เข้ารัดรูปดีนะครับผม นี่ โอเคเลยนะครับ ที่แรกผมว่านึกว่าแต่มันจะ เขินนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นคนตัวสูงนะครับผม แต่ว่าใส่ไปแล้วมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ พื้นที่ในการ นะครับ โอเคนะครับ เข้ารูปแบบ เข้ารูปโอเคเลย มันจะเป็นออกลายสีเทา ซีดๆนะครับผม ก็สวยดีนะครับ ก็จะมีโซ่ด้วยนะครับ เป็นโซ่ เท่ๆทางร้านแถมมาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ของเพจไว้ให้นะครับผม ก็สามารถเข้าไปเลือกดูหาซื้อกันได้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆ มีของมารีวิวอีก เดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ